ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูนะครับ ระบบสูบจ่ายน้ำนะครับ เพื่อการเกษตรนะครับ อันนี้จะเป็นชุดสำหรับโซลาร์เซลล์นะครับ โดยเฉพาะนะครับ แผงนี้นะครับ เราจะใช้อยู่ที่ 6 แผงนะครับ กับปั๊ม 2 แรงนะครับ ที่นี่จะเป็น ระบบน้ำหยดนะครับ นี่นะครับ ปลูกนะครับ ก็จะมีกล้วยมีอะไรต่างๆนะครับ เราก็จะใช้เป็น เทปน้ำหยดนะครับ ประมาณ ลงไว้ประมาณเกือบ 2,000 เมตรนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับแล้วว่าระบบมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวจะมาไล่ฟังให้ฟังนะครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวระบบ 2M นะครับ ที่เอามาติดตั้งนะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นใช้กับปั๊ม Henduro นะครับ เป็นปั๊มโซลาร์เซลล์2แรงนะครับ 1,500 วัตต์นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ลอง test กันดูนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้ครับ ก็จะใช้ 10 แผง เอ้ย 6 แผงนะครับ เป็นแบบ mono half cell นะ นี่ ตัวเครื่องจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีฝั่งท่อดูดนะครับ ท่อดูดตรงนู้น ขึ้นมาตรงนี้นะครับ มาหา Y strainer นะครับ Y strainer นี้ก็จะทำหน้าที่กรองฝุ่นระดับเบื้องต้นนะครับ ถ้ามัน ฝุ่นที่มีตะกอนนะครับ มาพวกเศษยงเศษหญ้ามาก็จะมาติดตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ต้องเข้าไปหาปั๊มนะครับ เราจะได้ไม่ต้องรื้อชุดปั๊ม แล้วก็เป็นข้อลดลูกเบี้ยวนะครับ อันนี้ก็จะขยายนะครับ จากปั๊มที่เป็นหน้า 2 มาเป็นหน้า 3 นะครับ เราจะใช้ท่อดูด 3 นิ้วนะครับ นี่เราก็จะเป็นปั๊มนะครับ ปั๊มตัวนี้จะดูด ท่อดูดและท่อส่งนะครับ จะเป็น 2 นิ้วนะครับ ประมาณนี้ เป็นปั๊มหอยโข่งนะครับ ขึ้นมาก็จะมีที่กรอกน้ำนะครับ ที่กรอกน้ำนี่ถัดมาก็จะมีpressure gauge เอาไว้เช็คแรงดันนะครับ แล้วก็มี air valve นะครับ เอาไว้ไล่อากาศนะครับ ถ้ามีอากาศภายในเซนท่อเราก็จะไล่ออกนะครับ มีก๊อกน้ำสนามเอาไว้ใช้งานนะครับเอาไว้ล้าง สมมุติเรามาที่สวนนะครับ เราก็เปิดน้ำใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีกรองเกษตร 2 ตัวนะครับ ก็ดักฝุ่นอะไรก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอาไปจ่ายให้กับหัวน้ำหยดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทปน้ำหยดนะครับ เป็นเทปน้ำหยด นี่ เสร็จนะครับ ถัดมานะ ก็จะมีpressure gauge ฝั่งขาออกนะครับ เอาไว้เช็คแรงดันหลังกรองนะครับ แล้วก็มีเช็ควาล์วนะครับ แล้วก็ประตูน้ำเอาไว้ควบคุมแรงดันนะครับ ประมาณนี้ โอเค ถัดมาก็จะออกไปจ่ายน้ำได้แล้วนะครับ นี่มีหัวจ่ายน้ำหัวจ่ายน้ำนี่ก็น่าจะหลายพันหัวนะครับ เพราะว่าใช้ประมาณเกือบ 2,000 เมตรนะครับ เทปน้ำหยด 2,000 เมตร พื้นที่ก็จะเป็นที่เขา ตรงที่เราส่งจากที่ยืนอยู่นะครับ ตรงนี้ ไปจนถึงท้ายนะครับ ก็คือ จะเป็นที่ลาดเอียงขึ้นไปหน่อยนะครับ ชันขึ้นไปนิดนึงต่างระดับนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูระบบเลยนะครับ ตอนนี้ก็แดดยังไม่ออกมากนะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดปั๊มน้ำแบบออโต้นะครับ ให้เป็นแบบ manual เปิดทันทีนะ เสร็จแล้วปั๊มก็เริ่มทำงานนะครับ เสียงปั๊มมาแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราเปิดวาล์วนะครับ เปิดวาล์วให้จ่ายน้ำออกไปเลย นะครับ อันนี้เกจนะครับ แรงดันที่เหลืออยู่นะครับ เราจะเปิดแบบ เหลือไว้นิดนึงนะครับ สุด อันนี้น้ำรั่วนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะต้องแก้เนาะฝั่งทางออกนะครับ นี่ พอจ่ายแปลงเข้ามานะครับ เทปน้ำหยดก็เริ่มเปล่งแล้วนะครับ สามารถจ่ายน้ำได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูหัวนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้ใส่ว่าจะ นี่ ที่เหลืออยู่นะครับ อันนี้คือแดดอ่อนๆเนาะ แดดอ่อนๆแล้วเรามาดูหัวเทปน้ำหยดนะครับ นี่ครับ มันก็จะหยดหยดหยดแบบนี้นะครับ อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ2ลิตรนะครับ มันจะมี2ลิตร4ลิตรนะครับ แล้วแต่สเปค นี่ภายในสายนะครับ ก็จะมีนี่ เป็น2หัวนะครับ รูละ2ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เป็นรูละ2ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ทั้งหมด เดี๋ยวเราพาไปเดินดูที่ไกลๆนะครับ ที่ไกลๆนะ อันนี้น้ำก็ออกไปประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเขากำลังส่งน้ำออกไปให้นะครับ ที่ในแปลงนะ นี่ อันนี้ก็2ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ น้ำก็กำลังออก มันจะเป็นหัวแบบ กระจายแรงดันชดเชยแรงดันได้ทั่วถึงนะครับ น้ำก็หยดๆนะ เดี๋ยวเราพาไปดูไกลๆเลยนะครับ อันนี้ใช้ท่อ2นิ้วในการเดินนะครับ เดินเมน ท่อ2นิ้วในการเดินเมน เราพาไปดูไกลๆเลย ก็ ตรงนี้อยู่ที่ปักธงชัยนะครับ เป็นพื้นที่เขา รอบๆก็จะเป็นเขานะครับ อากาศดี นี่ครับ น้ำก็หยดนะครับ มาตรงนี้น้ำก็หยดนะ มาตรงนี้แล้ว เทป ก็หยดนะครับ เทปน้ำหยดก็ไม่ต้องการแรงดันเยอะนะครับ นี่น้ำก็ออกมาครับ แค่นี้ก็เพียงพอต่อการทำเทปน้ำหยดแล้วนะครับ ประมาณนี้ ทั้งหมดก็ นู่นไกลไปนู่นอีก จากตรงจุดตรงนู้นนะครับ ไปถึงนู่นก็ประมาณ100กว่าเมตรนะ100กว่าเมตร น้ำก็ออกทั่วถึงทุกหัวนะครับสำหรับเซตนี้ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แดดก็กำลังพอดีนะครับ ไม่แรงมากนะครับ ทำงานสบายๆ ลมเย็นสบายนะครับ ดูต้นไม้นะ นี่ตัวเครื่องก็ทำงาน ครับ แล้ว อันนี้เดี๋ยวเราคุมแรงดันหน่อยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ ชุดสูบจ่ายน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นStation 2M นะครับ จะใช้ปั๊มโซล่าเซลล์เป็นหลักนะ ตัวตู้เนี่ยครับก็จะมีกล่อง control ของปั๊มอยู่ข้างในนะครับ พอดีว่าลืมเอากุญแจมานะ เปิดไม่ได้ทำได้แต่หน้าตู้ไว้นะครับ อันนี้ตั้งเวลาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะบิดมาตรงนี้ไว้ อันนี้ตั้งไว้9โมงนะ แล้วอีกทีก็จะเป็นช่วงเย็น ตอนนี้ประมาณช่วงเที่ยงก็อาจจะไม่ทำงานนะครับ ก็เลยต้องเปิด manual ไว้ก่อน อันนี้นะครับ สเปคตู้นะครับก็คือ จะเป็นรุ่น 1CHDC 2 PH นะครับ 004 นะ แรงดันไฟเข้า 80 ถึง 220 โวลต์นะครับ กระแสไฟไม่เกิน 30 แอมป์จำนวนโซนนะครับ ก็คือ 1 โซนก็คือ ไม่มีการแบ่งโซนนะครับ เปิดครั้งเดียวทำงานทั่วทั้งสวนนะครับ ถ้าเป็นหัวน้ำหยดนะ ไม่มีปัญหาอะไรครับ สบายๆนะครับ ตั้งเวลาอยู่ที่ 16 โปรแกรม 24 ชั่วโมง 7 วันนะครับ วิธีการต่อก็เป็นประมาณนี้นะครับ มีแผงโซลาร์เซลล์มา 4 แผง 6 แผงก็เอาเข้าช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มี ground นะครับ มีปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำก็จะเป็น 3 สาย WVU นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่สำรองนะครับ เอาไว้ใช้ให้กับอุปกรณ์นะ แล้วก็สามารถต่อลูกลอยไฟฟ้าได้นะครับ ในกรณีที่น้ำมันหมดนะ เราก็เอาไปเช็คน้ำได้ ก็คือให้ปั๊มมันหยุดการทำงานเลย แล้วก็มีไฟ 12 โวลต์เอาไว้ให้ใช้ด้วยนะครับ ผมตรงนี้ ประมาณนี้ครับ ตู้ก็จะเป็นตู้กันน้ำนะครับ หลังคา เป็นแบบกันน้ำ1ชั้นนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ดูดจากสระน้ำได้เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชุดนี้ ก็ถ้าใครนะครับสนใจนะครับ ก็สามารถ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้หรือว่าโทรนะครับ 0803333151 นะครับ หรือแอดไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ